สวัสดี คุณมิถุนแม่มดซาร่ามาแล้วค่ะ EP 80 ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ เรามาเช็คพลังงานด้าน dark ใน dark ของชาวมิถุนที่มีคนคุยดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วกันดีกว่าว่า คนที่คุณดิวอยู่คุยอยู่นะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะ ใบแรกนะคะ จะเป็นตัวแทนของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ชาวมิถุนนะอย่าลืมว่าเกิด 21 พฤษภาถึง 20 มิถุนายนนะคะ ใบแรกคือ 3 ดาบ พลังงานใบแรกของคุณคือ 3 ดาบนะ คุณมิถุนต้องมีปัญหาใน relationship แน่นอนนะคะ เรามาเช็คดูว่าปัญหาอะไรนะ ที่เกิดขึ้นนะคะ Wheel of Fortune มีการเปลี่ยนแปลง มีการโป๊ะ มีการจับอะไรได้บางอย่างนะคะ มีการรู้ความจริงอะไรบางอย่าง Death มีการจบความสัมพันธ์ด้วย หรือมีใครบางคนที่คุณดิวอยู่ หรือตัวคุณมิถุนเองจบกับคนนึงแล้วไปเริ่มต้นใหม่กับอีกคนนึงก็ได้นะคะ พลังงานจะเป็นในลักษณะนั้นนะ เอาล่ะ เช็คต่อ 7 ไม้เท้า อาจจะมีใครบล็อกหรือโดนบล็อก โดนเทกลางอากาศ ก็มีความเป็นไปได้นะคะ ขยายพลังงานให้ชาวลัคนาราศีมิถุนต่อ Page of Cups คุณดีลกับคนที่มีพลังงานของความเป็นเด็ก ไม่รับผิดชอบนะคะ พูดไม่ตรงกับการกระทำนะ ย้อนแย้งกันนะคะ หวือหวา แต่ก็มีความไม่ชัดเจนนะคะ Knight of Wands ในคุณมิถุนบางคนเนี่ย อาจจะเป็นพลังงานของความไม่ชัดเจนมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ มามาไปไปหายหายนะ แต่คุณมิถุนก็ยังอยู่ใน relationship ประมาณนี้ และเขาคงจะเป็นคนที่มีความเป็นเด็กอยู่ด้วย หรือบางคนอาจจะมีการคุยมากกว่า1คน คนที่เป็นเด็กคุยมากกว่า1คน หรือคุณมิถุนอาจจะคุยกับหลายพลังงานก็ได้นะคะ เช็คต่อ The Emperor เช็คต่อนะคะ Chariot คุณมิถุนอาจจะต้องมีปากเสียงกับใครบางคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทะเลาะกันนะคะ เรื่องหึงหวงนะคะ ปากเสียงเรื่องมือที่3นะคะ 9 ดาบ ดูพลังงานคุณมิถุนค่อนข้างจะเครียดและวิตกกังวลมากเลยนะคะ เรื่องความรักความสัมพันธ์ และแม่มดมองว่ามีความเป็นไปได้ที่ น่าจะ ไม่ได้มีแค่ เราสองคนซะแล้วสินะคะ เอาล่ะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายาม และเขาจะต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้นนะ คืออาจจะต้องมีการตัดสินใจที่จะเลือกคนใดคนหนึ่ง หรือรอการตัดสินใจว่าเขาจะเลือกใครนะ ได้หมดนะคะ เจ็ดไม้เท้า อาจจะโดนบล็อก คุณมีเจ็ดไม้เท้าหนึ่งคู่ พลังงานไม่เคยโกหกแม่มดนะ คุณมีเจ็ดไม้เท้าแสดงว่าคุณอาจจะโดนบล็อกนะคะ โดนเทกลางอากาศนะคะ แบบไม่ทันรู้ตัว เพราะว่าเขาบริหารเสน่ห์ กับคนหลายคนนะคะ Judgment ขยายพลังงานต่อ Transformation คุณกับเขาอาจจะรักๆเลิกๆนะคะ on on off off กันมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วคุณก็ยังเปิดโอกาสให้เขาได้กลับเข้ามาอีกนะคะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามมันต้องมาในเวลาที่ใช่ แล้วเขาก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือพลังงานของชาวลัคนาราศีมิถุนที่ โดนซ้อน โดนความไม่ชัดเจนนะคะ พลังงานจะทรงประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับ 90,000 subscribe ในช่อง YouTube แม่มดซาร่านะคะ ขอบคุณ 9,800 คนที่ติดตามในเพจแม่มดซาร่า แล้วก็ขอบคุณ แฟนตัวยงในเพจแม่มดซาร่านะคะ เอาล่ะ ขยายพลังงานต่อถามจากจักรวาลให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ Finance and Career เจอกันด้วยงานก็ได้นะคะ เงินงานนำพามาเจอกันหรือการเรียนก็ได้นะคะ หรือนำพามือที่3เข้ามานะคะ แทรกในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะคะ หรือ จบแล้วมาเน้นเรื่องงานเลยไม่เอาแล้วเหนื่อยฉันพอนะคะ relation ตอนนี้ engagement คุณเจอว่าเขาไม่ได้ โสด ขนาดคือมากสุดคือแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วเลยนะคะ อันที่หนึ่งอันที่สองคุณมิถุนแต่งงานกับเขาแล้วนะคะ เป็นครอบครัวเขาแล้ว เป็นแฟนเขาแล้ว แต่เขาแอบไปบริหารเสน่ห์ คือมันต้องมีฝั่งใดฝ่ายใดที่มันแบบ in relation กันแล้วมีใครบางคนนอกใจนะคะทรงประมาณนั้น heart to heart conversation คืออย่างที่บอกว่าคุณจะมีปากเสียงกับเขาอะนะ โดยเฉพาะเรื่องหึงหวงหรืออะไรก็ตามแต่ แต่สุดท้ายแล้ว ก็อาจจะมีหลายหลายคนที่ไม่ได้ไปต่อนะคะ นี่คือพลังงานของชาวลัคนาราศีมิถุนนะ สำหรับชาวมิถุนที่ อยากรู้นะคะแล้วก็ชาวสองด้วยนะอยากรู้พลังงานด้าน dark ใน dark ว่าเขาคิดยังไงเขาจะตัดสินใจยังไงนะคะ การที่เขาบล็อกหรือการที่เราบล็อกเขาตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างเขาจะกลับมาหาคุณไหมนะคะ แม่มดบอกพลังงานด้าน dark จากรูปเท่านั้นคุณมิถุนไม่ต้องเล่าอะไรให้แม่ฟังเลยแม่จะเป็นคนที่บอกพลังงานทั้งหมดให้กับคุณมิถุนฟังเองนะคะ ไปอ่านรีวิวนะคะลองไปอ่านรีวิวในเพจแม่มดSARAHสัก5รีวิวนะจากหลายร้อยรีวิวเลยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งรีวิวดีงามมากๆใน EP 79 ที่ผ่านมาแม่ได้รีวิวดีจริงๆนะ แล้วค่อยจองคิวมาใน inbox หรือ ID Line ด้านบนนี้นะคะถามครูบาอาจารย์ให้นะด้วยไพ่สำรับนี้ของแม่มดSARAHนะคะซึ่งเปิดด้าน dark ได้ dark สุดๆเลยนะเอาล่ะ ครูบาอาจารย์มีอะไรอยากบอก มีใครบางคนมีแฟนอยู่แล้วมีครอบครัวอยู่แล้วแล้วมาบริหารเสน่ห์ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องในศีลในธรรมนะคะนี่คือพลังงานของชาวลัคนาราศีมิถุนแล้วก็คุณมิถุนบางคนอาจจะใส่เกียร์ถอยเหยียบมิดเลยเพราะว่าจุกใต้ตำตอว่าเขาโกหกมาตลอดตั้งแต่วันแรกที่เจอกันในหลายๆคู่หลายๆคนหรือในบางคู่บางคนนะคะเอาล่ะ ขอให้คุณมิถุนแคล้วคลาดจากโควิด -19 นะทีนี้เราจะมาเช็คพลังงานของชาวลัคนาราศีมิถุนที่โสดนะคะผู้ที่เกิด 21 พฤษภาถึง 20 มิถุนายนนะ ใบแรกนะคะจะเป็นตัวแทนของชาวลัคนาราศีมิถุนที่โสดนะ เราจะเช็คในช่วงลูปครึ่งแรกของ กันยา 64 นะคะ Justice คนโสดมีการชั่งใจอะไรบางอย่าง ชั่งใจอะไรบางคนอาจจะมีการกลับมาของพลังงานเก่าๆก็ได้นะคะ เช็คต่อ ขยายพลังงาน Knight of Swords น่าจะมีการมาของคนเก่าๆนะคะคนที่คุณ ยังคงถกเถียงกันอยู่ยังคงหาจุดลงตัวไม่ได้แต่อาจจะมีการถอย ความสัมพันธ์นะคะ คุณทะเลาะกันเรื่อง7ถ้วย การไปมี มือที่3นะคะการแอบคบซ้อนนะคะ แม่ขอสับใหม่แล้วกันมันออกมาไม่เคลียร์นะ Death คุณเคลียร์กันแล้วจบ นะคะเพราะว่าแม่มดเชื่อว่า คุณน่าจะนี่ไงพลังงานเป็นอย่างนี้จริงๆไม่เคยโกหกแม่มดเลยนะ คุณลองไปอ่านรีวิวแม่มดดูนะคะในเพจแม่มดSARAHคุณจะอยากปรึกษาแม่นะเอาล่ะ มีการจบแน่นอนนะคะสำหรับชาวลัคนาราศี มิถุน3ดาบพลังงานไม่เคยโกหกแม่มดนะ คุณได้3ดาบเหมือนกันอีกหนึ่งคู่นะคะ แม่มดพอดีกว่าสำหรับนี้นะคุณได้แค่นี้มันบอกพลังงานได้ชัดเจนแล้วค่ะ3ดาบกับเดธ มันไม่ต้องพูดอะไรมากเลยอ่ะมันจะเจ็บคอซะเปล่าๆนะคะ พลังงานไม่เคยโกหกเพราะนั้น แม่มดอยู่กับพลังงานมาแม่มดรู้ดีว่าพลังงานเนี่ย บอกทุกอย่างจริง จนน่ากลัวนะคะ พลังงานบอกทุกอย่างจริงจนน่ากลัวนะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามแล้วเขาต้องมาในเวลาที่ใช่นะคะ ขยายพลังงานถามจากจักรวาลให้ชาวลัคนาราศี มิถุนต่อนะ Prince of Coins ขยายพลังงานต่อนะคะ Prince of Coins Awakening คุณมิถุน เริ่มมองเขา ในมุมที่แตกต่างออกไปนะคะเริ่มมองเห็นด้าน dark ของเขาเริ่มเห็นแล้วว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่เป็นแบบที่คุณคิดนะ Princess of Staff ในคุณมิถุนบางคนที่เป็นคนโสดอาจจะมีคนคุยมากกว่าหนึ่งคนในความสัมพันธ์นะคะ คือยังไม่ได้ in relationship แต่มีคนคุยมากกว่าหนึ่งคนนะคะก็ไม่ได้ผิดอะไรและหนึ่งในนั้นน่าจะเป็นคนเก่าๆด้วยซ้ำนะคะ เอาล่ะขอบคุณสำหรับ 90,000 subscribe ในช่อง YouTube แม่มดซาร่าขอบคุณ 9,800 คนที่ติดตามในเพจแม่มดซาร่าขอบคุณแฟนตัวยงและขอบคุณที่คุณแชร์คลิปนี้นะคะ ขยายพลังงานถามจากจักรวาลให้ชาวลัคนาราศีมิถุนที่โสด Unrequited Love อย่างที่แม่มดบอกอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ ในความสัมพันธ์โดยเฉพาะคนโสด ซึ่งก็ขอให้เป็นคนที่ใช่จริงๆนะชาวลัคนาราศีมิถุน Wedding ให้ระวังถ้าเขา แต่งงานแล้วให้ระวังถ้าเกิดเขาบอกว่าแยกกันแล้วหย่าแล้วให้เช็คดีๆก็แล้วกันนะคะเพราะพลังงานดูคาบลูกคาบดอกมากเลยอะ Children นี่ไงจักรวาลบอกว่าเขาเป็นคนที่มีนิสัย เด็กนะ ชอบบริหารเสน่ห์ให้ระวังนะคะ คือ wedding อาจจะไม่จำเป็นต้องแต่งงานคือมีแฟนอยู่แล้วแฟนที่คบกันมานานๆนะคะพลังงานที่ เลิกยากนะคะไม่เลิกแล้วก็แต่อาจจะเบื่อเบื่อเพราะด้วยความนานไงไม่มีอะไร passion ก็มา passion ของกับชาวลัคนาราศีมิถุนอะไรอย่างนี้นะจ๊ะทีนี้ชาวมิถุนที่โสดและชาวสองถ้าอยากรู้พลังงานด้าน dark ใน dark ว่าเขา เข้ามาด้วยเจตนาอะไรเขาไม่โสดอย่างที่แม่มดบอกจริงหรือเปล่าเขาแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วหรือยังแล้วการที่เขาบอกว่าเขาหย่าเขาจบแล้วเขาแยกแล้วจริงไหมนะคะหรือในทางกลับกันนะคะ คนที่กลับมาขอคุยขอเจรจาคนเก่าๆเขาเคลียร์ปัญหาของเขาเรียบร้อยหรือยังนะคะแม่มดบอกพลังงานด้าน dark ใน dark จากรูปหนึ่งใบนะคะคุณไม่ต้องเล่าอะไรให้แม่ฟังเลยแม้คำเดียวนะ แม่ว่าจะบอกพลังงานของคุณมิถุนทั้งหมดให้คุณมิถุนฟังเองนะคะ แล้วก็ลองไปอ่านรีวิวในเพจแม่มดซาร่าดูโดยเฉพาะอย่างยิ่งรีวิวใน EP 79 ที่ผ่านมางดงามจริงๆนะคะขอบคุณทุกรีวิวเลยนะแล้วค่อยจองคิวมาใน inbox หรือ ID Line ด้านบนนะคะเอาล่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนครูบาอาจารย์มีอะไรอยากบอกสำหรับนี้บอกพลังงานด้าน dark ใน dark ได้ 100% นะคะ ทำให้แม่มดได้รีวิวดีมากเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆทุกรีวิวนะ เอาล่ะ เขาเป็นคนที่ดูดีนะคะ การเข้ามาของเขานะคะ แต่ในทางกลับกันความดีๆของเขาอายุของเขาอะไรก็ตามแต่ มันทำให้เขาไม่โสดนะคะ หรือคนของคุณมิถุนเองนั่นแหละ ที่ เป็นครอบครัวกันแล้ว แต่เขาไปแอบไปบริหารเสน่ห์ก็ได้นะ ตอนที่เขากำลังเขาเรียกว่าอะไรอะ กำลังรุ่งเรืองนะคะ ก็มีคนเข้าหาเขาเยอะทำให้คุณมิถุนกับเขามีปัญหากัน ในเรื่องของมือที่สามก็ได้หมดนะคะ แต่ไม่สดชื่น เอาล่ะ นี่คือพลังงานของชาวลัคนาราศีมิถุนใน EP นี้ ยังไงเราเจอกัน EP หน้านะคะ EP 81 นะ See you บ๊ายบายขอให้แคล้วคลาดจากโควิด -19 นะ